ณปัจจุบันในท้องตลาดเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงที่สุด งานดับเพลิงอัคคีภัยตัวแรงเป็นยังไงกันบ้าง มันสามารถไปใส่หัวดับเพลิงรดน้ำไล่สับปะรดได้หรือเปล่า สวัสดีครับผมอาร์มร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมนำตัวเครื่องสูบน้ำดีเซลยี่ห้อDINOZOตัวนี้เป็นตัวใหม่เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจากคลิปที่แล้วเคยรีวิวมาแล้วว่ามันปรับเปลี่ยนพัฒนาปรับปรุงมายังไงสำหรับลูกค้าที่ติดตามมาตั้งแต่ที่ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมเนี่ยก็คือชื่อโตยาม่าเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนแบรนด์ rebrand ใหม่ก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวDINOZOแต่ว่าลูกค้าใหม่หลายท่านก็จะแบบว่างงว่าไอ้สำหรับไอ้ตัวDINOZOสิบห้าแรงเวอร์ชันใหม่ตัวนี้คือระบบการดูดน้ำอัตโนมัติของมันนะมันเป็นยังไงแล้วมันสามารถใช้งานประเภทไหนยังไงได้บ้างคลิปนี้อาร์มก็เลยอยากจะมาทำให้กับ เอฟ ซี หรือว่ากับลูกค้าที่เป็นมือใหม่แล้วกำลังมองหาเครื่องสูบน้ำที่เป็นปั๊มแรงดันสูงหรืออยากจะเอาไปใช้ในเรื่องของงานดับเพลิงอัคคีภัยนะครับหรือว่างานให้น้ำสปริงเกอร์ big gun งานส่งน้ำขึ้นเขานะครับหรือว่างานส่งน้ำในแนวราบตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นปั๊มแรงดันที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายจุดเด่นอันดับแรกเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์เวอร์ชันใหม่ของDINOZOก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสิบห้าแรงม้าสตาร์ทกุญแจได้แล้วก็แบบดึงสตาร์ทได้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ติดปั๊มแรงดันสูงที่ณปัจจุบันในท้องตลาดเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดอันดับต่อไปเรื่องของตัวปั๊มแรงดันสูงตัวนี้จะเป็นปั๊มขนาดดูดเข้าและดูดออกสามนิ้วแบบอัตโนมัติก็คือเราไม่ต้องไปล่อน้ำตัวนี้มันจะมีระบบในการไล่อากาศเดี๋ยวอาร์มจะมาลองทำให้ลูกค้าได้ดูกันในเรื่องของประสิทธิภาพของตัวปั๊มน้ำของเขาเองนะครับ การส่งน้ำในแนวราบตัวนี้สามารถทำได้ถึง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับส่งน้ำในแนวนิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรด้วยกันในเรื่องของส่งน้ำขึ้นเขาขึ้นควนพวกนี้สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับลูกค้าลองเข้าไปติดตาม การรีวิวพวกสปริงเกอร์ big gun นะครับหรือว่าให้น้ำสปริงเกอร์ต่างๆพวกนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะสำหรับเครื่องสูบน้ำDINOZOมันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยลูกค้าลองเข้าไปดูใน YouTube ของอาร์มนะทำไว้หลายรูปแบบมากอันดับแรกเลยก็คือเวลาที่ลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องก่อนน้ำมันเครื่องเติมอยู่ที่ หนึ่ง พันหกร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็เติมน้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซลก็ใช้เป็นน้ำมัน บี เจ็ด แล้วทีนี้มันดูดน้ำอัตโนมัติยังไงนะครับ ก็คือมันจะมีระบบไล่อากาศทางด้านนี้สองก๊อกตรงนี้ เวลาที่เราจะใช้งานเราก็จะต้องมาเปิดตัวนี้ แค่นั้นเอง และเราอุปกรณ์ที่เราจะได้รับมันก็จะเป็นข้อต่อสวมเร็วแบบนี้นะฮะ ข้อต่อสวมเร็วเราก็เอามาใส่กับสายดูดให้เรียบร้อย โดยสายดูดที่เราควรที่อัมจะแนะนำก็คือสายดูดที่มันมีความฟิตพอดีกับข้อต่อทางดูดน้ำข้อต่อปลดเร็วแบบนี้ ไม่ควรใช้สายที่มันหลวม ใช้สายหลวมมันจะเกิดปัญหาคืออากาศเข้าดูดน้ำไม่ขึ้น หลังจากที่เราประกอบข้อต่อปลายสายดูดเสร็จแล้วนะฮะ หัวกะโหลกที่ลูกค้าได้รับไปลูกค้าก็ใส่ให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญนะลูกค้ารบกวนลูกค้าเนี่ยใส่ ตัวมุ้งสีฟ้านะครับ หรือว่าใส่ตัวกรองปลายสายดูด ให้ดีนิดหนึ่ง เพราะว่าจุดบอดของพวกปั๊มแรงดัน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์DINOZO หรือแบรนด์ใดตามทั่วตลาดที่เป็นปั๊มแรงดันนะครับ จุดบอดของเขาคือมันขี้ขยะมันเข้าไปตัน มันจะทำให้เกิดปัญหาคือน้ำไม่แรงน้ำเบา เราอาจจะต้องมารื้อปั๊มเขี่ยขี้ขยะทีหลัง จุดเนี้ยลูกค้าต้องให้ความสำคัญมากๆเลย ส่วนของตัวก๊อกนะครับก๊อกด้านข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นก๊อกตัวเดนน้ำทิ้ง เราก็ควรที่จะนั้นพอเรา นั่นเสร็จปุ๊บ เราก็เอาสายดูดใส่เลย ปิดก๊อกไว้ ถ้าเกิดเราเปิดอ่ะมันจะดูดนะฮะเวลาที่เวลาที่เราจะดูดน้ำแล้ว เริ่มดูดน้ำเราผลักตัวนี้ครับ ตัวนี้นะฮะผลักมาด้านนี้ ปุ๊บ นะครับ ให้บอลวาล์วมันปิด ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ผลักตัวนี้ครับบอลวาล์วอีกตัวหนึ่ง มาอยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นระบบเขาก็จะดูดน้ำไล่อากาศขึ้นมาฟูดจนน้ำออกที่ปลายทางออก พอน้ำออกเสร็จแล้ว เราก็ผลักบอลวาล์ว ออกมาแบบนี้ ผลักบอลวาล์วตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้แค่นั้นเอง จบ ใช้งานได้เลย ทีนี้ ลูกค้าก็แล้วแต่เลยว่าลูกค้าจะเร่งเอาความแรงแค่ไหนยังไง แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย จะมาลอง ใช้งานจริงให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการสตาร์ทนะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งตัวนี้ควรที่จะตั้งประมาณเยอะๆหน่อยนะ ลูกค้าตั้งน้อยสตาร์ทไม่ติด นะครับ พอตั้งเสร็จปุ๊บ มันจะมีตัว นี่ครับ ตัวคันโยกสีแดงอยู่ด้านบนแบบนี้ ให้ลูกค้ากด ไปนะครับ กดค้างไว้ได้ กดค้างไว้ก็ได้ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ลูกค้าก็สตาร์ท อีกมือหนึ่งสตาร์ท พอกดเสร็จปล่อย นี่ครับ ระบบน้ำ เทสและทดสอบประสิทธิภาพสำหรับการใช้สายดับเพลิงนะฮะผมก็ใช้เป็นตัวที่มันเป็นหัวแบบปรับพุ่งปรับฝอยได้เอาไว้เผื่อลูกค้าเกษตรกรที่จะแบบเอาไปประยุกต์ใช้กับในเรื่องของการลดน้ำให้น้ำพวกตระกูลสับปะรดก็ลองใช้เป็นDINOZOนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ดูสามารถใช้งานได้ดีมากแล้วก็ในเรื่องของการดับเพลิงอย่างสายดับเพลิงที่อาร์มใช้เนี่ยอาร์มใช้ในความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร ระยะการพุ่งไกลของเขาก็ถือว่าพุ่งไกลมากๆสำหรับสนนราคานะลูกค้าผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะราคาเนี่ยตอนนี้ที่มีโปรโมชั่นอยู่นะตอนนี้นะครับเป็นราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้ผมให้ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ถ้าหมดจาก ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของสินค้าแบรนด์DINOZOมีรับประกันคุณภาพให้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังมีข้อซักถามเป็นหนึ่งตัวที่ถ้าลูกค้าเกษตรกรท่านไหนที่ต้องการที่จะจบจบทุกงานในเรื่องของการปั๊มดับเพลิง สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจบฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าเครื่องสูบน้ำดีเซล ยี่ห้อDINOZOติดปั๊มแรงดันสูงขนาด สาม นิ้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ ไลน์ ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ไลน์ ทางร้านเป็น ไลน์ Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง ไลน์ ไปที่หน้าหลักและมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ไอ ดี ให้ลูกค้าพิมพ์ แอท ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสาม แปดแปดหกหก และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ